โหวตคมชัดลึกน้ำกันเนาะครับเดี๋ยวพอกันใหญ่พอดกันพอกับพี่ที่
งานนี้บอสโจ โหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเท่าไหร่ใครอยากรู้ตามมาดูนะครับ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังว่างานนี้บอสโจ โหวตให้เท่าไหร่ นะก่อนไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  วันนี้นะครับมาไลฟ์อยู่ที่ริมทะเล เพราะว่าพาลูกชายมาเล่นน้ำทะเลนะก็เลยมาพูดเรื่องนี้ เอ่อตอนนี้กระแสเรื่องนี้กำลังมาก็เลยต้องเล่าให้ฟังหน่อยว่า งวดนี้บอสโจนะครับไม่ยอมแน่สู้สุดตัวแน่นอนเพราะว่า มันเป็นชื่อเสียงของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเป็นชื่อเสียงของลูกสาวในรอบที่สองด้วยแล้วก็จะเป็นการ รักษาแชมป์ คราวที่แล้วไว้ด้วยนะครับมันมันศักดิ์ศรีหลายอย่าง เท่าที่ประมาณการเบื้องต้นนะครับบอสโจเนี่ย บอกให้ลูกทีมแล้วก็คนใกล้ชิดนะครับ โหวตให้ลูกสาวทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ Shop เนี่ย ไม่น้อยกว่า เท่าไหร่ดีเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก่อนใครจะเข้าไปโหวตนะดูตัวเองด้วยสายตาเห็นคะแนนไหมถ้าไม่เห็นคะแนนนี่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  นะเพราะว่าเราใช้แว่นตาที่คุณภาพมันไม่ได้กับท้องตลาดมันจะเป็นแว่นตาแบบนี้ นะทำให้ตาเราเสื่อมเป็นต้อกระจกต้อลมต้องไปลอกเห็นพ่อพ่อแม่แม่หลายคนไปลอกมาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตา เสียเวลาในการรักษานะลุงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นตาแบบนี้ที่มีตัวกรองแสงสีฟ้าเห็นไหม ใช้แบบนี้เราจะช่วยถนอมดวงตารักษาดวงตาเราให้ดีขึ้นนะครับ ใช้แบบนี้นะใครสนใจเปลี่ยนนี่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 หนึ่งเก้าเก้าค่าส่งสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะครับเปลี่ยนมาใช้แว่นตาแบบนี้ได้เลยนะครับดูแลสายตานะ บอสโจบอกลูกทีมนะครับทั้งวงหนึ่งวงสองนะให้เข้าไปโหวต คมชัดลึกอวอร์ดเพื่อเป็นการ เขาเรียก ชูวงสาวน้อยชู ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วก็ชู ความปังความดังของวงนะครับจะทำให้งานมีมากขึ้น ทุ่มอย่างน้อยลงว่าหลักแสน หลักแสนแน่นอนหลักหมื่นไม่ต้องพูดงานเนี้ยบอสโจทุ่มสุดฤทธิ์แน่ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น เอฟ ซี ของลูกสาวก็สู้กันแบบไม่ถอยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถอยไม่ได้งานนี้ สู้กับ เอฟ ซี บ้านใหญ่ของ ไรอันกาดบัณฑิต เอฟ ซี บ้านใหญ่ของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือน้องยูรินะ ทำให้ งานนี้แพ้ไม่ได้ยอมไม่ได้บอสโจประกาศชัดเจนมากเลยว่า งานนี้สู้สุดตัวนะทั้งวงนอกวงใน อาศัยว่าบอสโจเนี่ยมีพลังเครือข่ายของโซเชียลมีเดียเยอะ แล้วช่อง YouTube นอกที่ทำข่าวเกี่ยวกับลูกสาวเยอะนะครับก็ช่วยโปรโมทช่วยประชาสัมพันธ์ ทำให้ยอดการโหวตนะครับแซงไรอันมาในสองวันสุดท้ายนะ ก่อนที่จะแซงในช่อง ไลน์ช็อปนี่โอ้โหแทบแย่เลย ผมหายใจรดต้นคอ ไรอันกาดบัณฑิตนี่นำอยู่ สองสามอาทิตย์นะครับสองสามสัปดาห์ แต่พักช่วงหลังนี่ก็ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาว ช่วยกันทุ่มสุดฤทธิ์นะครับเพื่อที่จะให้ ลูกสาว รักษาแชมป์ไปอีกสมัยหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำให้ สาวน้อยเพชรแพงมีชื่อกลับมาอีกรวมทั้งพ่อพ่อแม่ที่รักลูกสาวจริงๆนะครับไม่ได้ใส่ใจว่ายอดจะเท่าไหร่ลุงเข้าไปดูตามบ้านฮักต่างๆของลูกสาวนะครับ ต่างช่วยกัน support เรื่องนี้นะครับบางคน หนึ่งร้อยคะแนนห้าร้อยคะแนนพันคะแนน หลายๆคน support มันก็จะทำให้ ผลโหวตออกมาดีนะครับมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ มันก็สมศักดิ์ศรีของ แชมป์ ที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว ลุงว่างานนี้นะ จะบอกว่านอนมาก็กระไรอยู่เอาเป็นว่า แต่ละค่ายยอมกันไม่ได้ยอมกันไม่เป็น เนื่องจากมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของวงการหมอลำนะ ลูกทุ่ง หมอลำนะมันมันอยู่ในในอ่าเขาเรียกอะไรนะ อยู่ใน เลเวลนี้หรืออยู่ใน ค่ายนี้ที่จะมาโหวตเรื่องนี้ลูกทุ่งหมอลำของคมชัดลึกอวอร์ด แล้วปีละครั้งนะครับปีละครั้งมันไม่ได้จัดทุกปีแล้วก็รางวัลระดับประเทศ แล้วปีนี้พิเศษก็คือคนที่ได้อะจะเข้าไปแสดงในงานด้วยมันก็ยิ่งใหญ่ใหญ่เลย ลุงเชื่อว่านะครับบอสโจ <coughs> ยอมไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้ไม่เป็นนะ บอสโจทำอะไรทำถึงทำสุดอยู่แล้วงานนี้ก็เช่นกันนะ ลุงมั่นใจว่าทำถึงทำสุดนะ คะแนนโหวตหรือทุ่มงบโหวตนี่หลักแสนแน่นอน หลักแสนแน่นอนอันนี้ความเห็นของลุงนะเท่าที่ประเมิน ภาพรวมเข้าไปดู จากการพูดแล้วก็จากการกระทำจากการแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆนานา ลุงยิ่งมีความมั่นใจสูงขึ้นว่า ไม่น่าพลาดฤดูกาลนี้ไม่น่าพลาดเนาะเพราะพ่อลูกสองคนนี้เป็นพ่อลูกคู่บุญอยู่แล้ว เอ่อมองตาก็รู้ใจหัวใจดวงเดียวกัน สองคู่นี้เหมือนปาท่องโก๋แยกจากกันเมื่อไหร่ก็ความดังก็จะหาย พ่อส่งลูกลูกส่งพ่อ พากันปังดังไปข้างหน้า <coughs> บุญบารมีนำพาให้เจอกัน ลุงก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นอีกฤดูกาลหนึ่ง หรือปีนี้เป็นอีกปีนึงที่ลูกสาวจะได้รางวัลใครเห็นด้วยกับลุงคอมเมนต์มา แต่ดูถูกไม่ได้นะครับ ลุงเข้าไปดูหลังบ้านของ เอ่อแฟนคลับของไรอันกาดบัณฑิตก็โอ้โหสู้ยิบตา สู้ยิบตาเหมือนกัน ฉะนั้นแล้ววันนี้กับพรุ่งนี้เป็นสองวันสุดท้ายของการโหวต ใครมีพลังเท่าไหร่ใส่ให้เต็มคาราเบลนะอย่ายั้งอย่าหยุดช่วยบอสโจช่วยลูกสาว ทุ่มให้สุดฤทธิ์ เนาะลูกสาวแค่สองหรือขอแค่สองปีนะปีหน้าก็คงจะไม่ไม่ได้สนใจใจอะไรแล้วพอได้สองปีก็เปลี่ยนให้คนอื่นบ้าง อันนี้คือหัวใจของลูกสาวเรา รักจริง รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบทุ่มสุดก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ช่วยเข้าไปโหวตให้ลูกสาวด้วยนะ เดี๋ยวลุงก็จะจบการพูดคุยก็เดี๋ยวจะเข้าไปโหวตเหมือนกัน โหวตเพิ่มไปอีก โหวตแล้วโหวตอีกนะครับนะก็บอสโจหลักแสนเราก็หลักร้อยก็พอละนะคน คนละร้อยคะแนนสักหมื่นคนก็เท่าไหร่ล่ะ ล้านหนึ่งแล้วนะคนละร้อยคะแนนนะหมื่นคนแสนล้านล้านคะแนนแล้วนะคนละร้อยหนึ่งร้อยได้สามสิบคะแนนมั้งถ้าลุงจำไม่ผิดนะก็ช่วยกันนะทุ่มไม่สุดฤทธิ์เพื่อความดังความปังลูกสาวไปนานๆแล้วก็เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีต่อลูกสาวนะช่วยกันนะครับเอาสู้ๆบอสโจทุ่มสุดตัวแน่นอนคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย